โอเคมาแล้ว <laughs> ตื่นเต้นตลอดนะครับไม่มีเสียงเริ่มกันใหม่นะครับโอ้โห ตื่นเต้นตลอดเลยเหงื่อออกมือ <laughs> ทำโน่นทำนี่พลาดเลยลืมลืมเปิดเสียงโอเคนะครับก็เอ่อ ก็ยินดีต้อนรับนะครับเข้าอยู่เข้าสู่เพจอ่อนเยาว์นิยามใหม่นะครับก็ผมอ่องนะครับแอดมินหนึ่งเดียวคนนี้ของเพจ วันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ ไลฟ์สดประจำสัปดาห์นะครับมาแบ่งปันข้อมูลดีๆกับสุดยอดผลิตภัณฑ์นวัตกรรมพลิกโลกนะครับของ Jeunesse อ่าโอเค ก็ในสัปดาห์ที่แล้วนะครับที่ผ่านมาเรานัดกันเอาไว้นะฮะว่าสัปดาห์นี้วันเสาร์ที่แปดกันยายนสามทุ่มเราก็จะ มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมในส่วนที่เหลืออีกสองตัวในชุด Basic นะครับ Luminesce Basic นั่นก็คือ ตัว Cleanser นะครับแล้วก็ Day Cream นะฮะ ก็ทีนี้ก็ที่เราคุยกันไว้นะครับนัดกันเอาไว้ก็คือหลังจากที่จบในเรื่องของเนื้อหาของ Cleanser กับ Day Cream แล้วเนี่ย เราก็จะมาพูดถึงรายละเอียดในเรื่องของวิธีการใช้นะครับชุด Luminesce Basic สี่ชิ้นนะฮะ ทีนี้ปรากฏว่า มาดูเนื้อหาแล้วนะครับ วิธีใช้ Luminesce เนี่ยมีรายละเอียดเยอะทีเดียวใช้เวลานิดนึงนะครับก็เลย ไม่เหมาะนะครับสำหรับที่จะเอามาพูดรวมกันนะฮะใน ในตอนนี้นะครับมันจะทำให้ยาวเกินไปนะฮะก็เลยขออนุญาตแยกเนื้อหาในเรื่องของวิธีการใช้ชุด Luminesce Basic เนี่ยเอาไว้สำหรับสัปดาห์หน้านะครับก็เรื่องสัปดาห์หน้าเราจะคุยกันเรื่องของ วิธีใช้ล้วนๆเลยนะครับทีนี้ ทีนี้เนื้อหาของตัว Cleanser กับ Day Cream ก็จะมีอีกนิดเดียว นะก็วันนี้คงสั้นๆละประมาณสัก ห้านาทีนะครับก็ไม่เกินสิบนาทีนะก็ฟังกันสบายๆ ก็ไม่รีบร้อนนะครับค่อยๆคุยกันไปดีกว่าเนื้อหามีอยู่นิดเดียวนะฮะ โอเค ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวนะเตรียมสไลด์ก่อนนิดนึง โอเค อ่ะมาแล้ว ก็มาคุยกันในเรื่องของ Cleanser ก่อนนะครับ ตัว Cleanser นะครับก็ชื่อบนจอนะครับชื่อบนจอ Youth Restoring Cleanser ชื่อนี้มีความหมายนะครับ สามพยางค์รวมกันประกอบกันขึ้นมาก็มีคำอธิบายตัวมันเองแล้วเรียบร้อยนะครับนั่นก็คือตัวแรกก็คือ Youth Youth นั่นก็คือความอ่อนเยาว์นั่นเองนะครับก็ ส่วนผสมที่ ช่วยให้เกิดผลลัพธ์ในหัวข้อนี้ก็คือนี่เลยนะครับชาเขียวคุ้นๆไหมนะรู้สึกจะโผล่ไปทุกที่ของผลิตภัณฑ์บำรุงผิวของ Jeunesse นะครับ นอกจากชาเขียวเราก็จะมีตัวนี้นะครับมีส่วนผสมของ เอ พี ที สองร้อย ซึ่งตัว cleanser ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เอาไว้ทำความสะอาดเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ได้อยู่บนผิวนานก็ cleanser มีส่วนผสมของ growth factor stem cell นิดเดียวนะครับไม่เยอะนะฮะซึ่งก็ตัวนี้ก็มีประโยชน์ในเรื่องของการช่วยในเรื่องของส่งเสริมการสื่อสารที่เซลล์ผิวนะครับให้ ทำได้สมบูรณ์นั่นเองนะฮะ ถัดไปนะครับในชื่อของ cleanser นั่นก็คือ restoring นะฮะ restoring ก็คือเรียกว่าเรียกคืนนะครับฟื้นฟูเรียกคืนผิวที่อ่อนเยาว์นั่นเองนะฮะ ผลลัพธ์ตัวนี้ก็ได้มาจากส่วนผสมของ นี่เลยครับว่านหางจระเข้คุ้นๆไหม <laughs> เจออยู่ทุกที่เลยนะครับ นอกจากว่านหางจระเข้แล้วก็ยังมีกลุ่มนี้นะครับวิตามิน เอ ซี อี ซึ่งเราคุ้นเคยกันอยู่นะครับ เอ ซี อี ก็เป็นวิตามินที่มีผลลัพธ์ที่ดีต่อผิวนะครับวิตามิน เอ ซี อี ก็ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวหน้านั่นเองนะฮะ ต่อไปก็คือ cleanser นะฮะพยางค์ที่สามในชื่อนี้ คุณสมบัติ โดดเด่นของ cleanser ก็มาจากส่วนผสมนี้เลยครับ อัลฟาและ beta hydroxy acid นะครับข้างหลังนั้นเลยนะฮะ ทีนี้ alpha hydroxy acid แล้วก็ beta hydroxy acid เนี่ย มีคุณสมบัติในการ ช่วยดีท็อกผิว การดีท็อกผิว ของสองตัวนี้ก็คือเกิดจากการที่มีการผลัดเซลล์ผิวนั่นเองนะครับ ผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วที่อยู่ชั้นบนสุดออกไป ซึ่งตัว เซลล์ผิวที่ตายแล้วเราได้พูดกันโดยละเอียดไปแล้วนะครับในเรื่องของที่เราไลฟ์ไปในเรื่องของตัว Forest Skin Brightener นั่นเองนะฮะซึ่งตัวนั้นอ่ะเราพูดถึงพื้นฐานในเรื่องผิวแบบอย่างละเอียดยิบเลยนะครับ ทีนี้ก็ตัว alpha alpha hydroxy acid ก็จะเป็นกรดผลไม้นะฮะแต่ว่าเป็นอันนี้ก็คือเป็นกรดผลไม้เป็นเป็นธรรมชาติ ซึ่งก็ละลายได้ได้ในน้ำนะครับทีนี้ตัว beta hydroxy acid เนี่ย ก็จะเป็น กรดผลไม้ที่สังเคราะห์ขึ้นมานะฮะ ตัวนี้ก็ละลายได้ในไขมัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องใส่เป็นอัลฟาแล้วก็ beta hydroxy acid สองตัวนะครับเพื่อให้ละลายได้ทั้งในน้ำและในน้ำมันนะครับก็จะทำให้สามารถทำงานได้ครบนั่นเองนะครับทีนี้ก็ตัว เอ เอช เอ กับ บี เอช เอ นะครับเราพอพูดพูดว่า alpha hydroxy acid แล้วก็ beta hydroxy acid มันยาวนะเข้าใจยาก พอเราบอกว่า เอ เอช เอ กับ บี เอช เอ เนี่ยเราก็จะเริ่มรู้สึกคุ้นเคยนะครับว่าอ๋อคำนี้ได้ยินอยู่บ่อยๆนะฮะ ซึ่งเมื่อผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วออกไป มันก็จะทำให้เจ้าตัวสิ่งสกปรกต่างๆนะครับที่ฝังตัวอยู่ก็หลุดออกไปด้วยนะครับสิ่งสกปรกเข้ามามันก็จะติดอยู่ตรงไอ้ ชั้นเซลล์ผิวที่ตายแล้วนั่นเองนะฮะโอเคอันนี้ก็จะเป็น ส่วนของ cleanser นะครับก็เป็นตัวที่ใช้ในการทำความสะอาดผิวนั่นเอง ถัดไปก็มาถึงเรื่องของ day cream นะครับ ก็คือครีมที่ใช้ในตอนกลางวันนั่นเอง Daily Moisturizing Complex สามพยางค์สั้นๆ แต่มีความหมายอีกแล้วนะครับ มีความหมายอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็ Jeunesse เขาก็มีการตั้งชื่อผลิตภัณฑ์ให้มีความหมายอยู่แล้วนะครับ ทุกมีการเกี่ยวโยงกันอยู่ละนะครับ Daily คืออะไร Daily ก็ง่ายๆนะครับ ใช้ทุกวันนะฮะ Day Cream ก็ใช้ทุกวัน เจ็ด วันต่อสัปดาห์นะฮะ Moisturizer ในตอนกลางวันนะครับ เราออกไป เผชิญกับสมรภูมิรบ สายลมและแสงแดดนะครับ ฝุ่นละอองต่างๆมากมาย ผิวเราก็จำเป็นที่จะต้องได้รับการดูแลนะครับในเรื่องของของความชุ่มชื้นตลอดช่วงทั้งวันนะครับ เพราะว่าเราเจอลมเจอแดด ผิวน้ำใต้ผิวก็มีโอกาสที่จะ ที่จะสูญเสียออกมานะครับ พอสูญเสียน้ำใต้ผิว ผิวก็จะขาดความชุ่มชื้นนะครับ ขาดชีวิตชีวานั่นเอง ซึ่งแน่นอนครับ ก็ผู้หญิงก็ต้องใช้ผู้ชายก็ต้องใช้นะครับ เพื่อ ผิวมีการสูญเสียน้ำทั้งสองเพศนะ ไม่มีเพศไหนดีกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จำเป็นที่ต้องใช้ทั้งคู่นะ ทีนี้ ผลลัพธ์ดีๆของ day cream นะครับ ก็ได้มาจากนี่เลยนะครับแอปเปิล นะครับ สารสกัดจากแอปเปิล แล้วก็สารสกัดจากแตงโม แล้วก็สารสกัดจากถั่วเลนทิล คุ้นๆอีกแล้วนะครับ เจอบ่อยจริงๆนะฮะ ก็ สารสกัดทั้งสามตัวนะครับ ก็ มีคุณสมบัติในการช่วยชะลอการสูญเสีย น้ำใต้ผิวที่จะระเหยออกมาผ่านชั้นของหนังกำพร้าขึ้นมานั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยชะลอนะครับ ความสูญเสียน้ำ นอกจากนั้นแล้วเนี่ย นอกจากสามตัวนี้แล้วเนี่ย ก็ยังมีตัวนี้นะครับ ก็คือสาหร่ายสีแดง สาหร่ายสีแดงเนี่ย มีคุณสมบัติในการ เพิ่มชั้นเคลือบที่ชั้นผิว นะครับ ก็จะช่วยลด การสูญเสียน้ำใต้ผิวอย่างมีประสิทธิภาพนั่นเอง นะ ซึ่งก็ ในไลฟ์ในเรื่องของ Forest Skin Brightener เราก็ได้อธิบายไปแล้วนะครับ นั่นก็คือ ผิวเรามันจะมีชั้นเคลือบอยู่นะฮะ ชั้นเคลือบอยู่ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่ปกป้องผิวจากการสูญเสียน้ำนะฮะ สุดท้ายก็คือ Complex นะครับ Complex คำสุดท้ายของตัว Day Cream ก็มาจากส่วนผสมของ วิตามิน สูตรพิเศษของ Jeunesse นั่นเองนะฮะ ซึ่งส่วนผสมวิตามินตัวนี้เนี่ยก็ออกแบบให้ช่วยหล่อเลี้ยงหล่อเลี้ยงผิวเป็นอาหารผิวนั่นเอง แล้วก็ปกป้องผิว ด้วยรูปแบบของวิตามินนะครับที่ซับซ้อนนะทำให้ ทำให้ในส่วนของวิตามินซีเนี่ยมีความเสถียรนะครับจากการสลายตัว ซึ่งวิตามินซีเรารู้อยู่แล้วว่าโดยธรรมชาติของวิตามินซีเนี่ยก็จะสลายตัวได้ง่ายนะครับ อย่างใน Forest Skin Brightener เนี่ยวิตามินซีก็จะถูกเก็บอยู่ในเม็ด bead นั่นเองนะเพื่อทำให้มีความคงตัวมากขึ้นนะทำงานในตอนที่เราได้ใช้ ซึ่งใน day cream นี่ก็จะเป็นตัววิตามิน complex นะฮะทำให้มีการมีความเสถียรมากขึ้น ก็ในชุดนี้นะครับวิตามินซี complex ตัวนี้ก็จะมีคุณสมบัติในการช่วยลดการเกิดเกิด การเกิดเม็ดสีนะครับ เกิดกระและก็ฝ้าบนใบหน้าที่เกิดมาจากความเสื่อมของวัยนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยในคนที่มีอายุเยอะแล้วนะครับ ก็จะเกิดกระเกิดฝ้าได้ง่าย ตัว day cream ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ช่วยนะทำให้กระฝ้าเกิดขึ้นน้อยลง แน่นอนครับชุด Luminesce ทุกชิ้นก็จะมีส่วนผสมของ เอ พี ที สองร้อย อย่างเช่นที่พูดถึง Cleanser เมื่อกี้ก็มี เอ พี ที สองร้อย อยู่แต่ว่าน้อยมาก เพราะว่าเป็นครีมที่ใช้ล้างทำความสะอาดนะครับ เราล้างเสร็จแล้วเราก็ล้างน้ำทิ้งนะก็เลยมีไม่เยอะ แต่ว่าใน ตัว day cream เนี่ยก็จะมีส่วนผสมของ เอ พี ที สองร้อย มากขึ้นนะครับ ซึ่งตัว เอ พี ที สองร้อย เนี่ยก็ออกแบบมาให้แน่นอนครับออกแบบมาให้ช่วยเหลือเซลล์ผิวในการซ่อมแซมนะครับ เซลล์ผิวที่เสียหายในระหว่างวันที่ไปเผชิญศึกสงครามข้างนอกนะครับ แล้วก็ ช่วยในการสร้างนะครับ สร้างเซลล์ผิวใหม่ให้แข็งแรงนั่นเองนะฮะ และแน่นอน นะครับสุดท้าย day cream เราก็ต้องไปเจอแดดก็ต้องมีส่วนผสมของสารกันแดดนะครับ ซึ่งใน day cream ก็เลือกใช้สารกันแดด เอส พี เอฟ สามสิบนะช่วยปกป้องผิวจากการทำลายของแสงแดดนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเราไปดูโพสต์ในอ่อนเยาว์นิยามใหม่นะฮะไล่ลงไปล่างๆก็จะมี เป็นคลิปนะครับคลิปความรู้ในเรื่องของ การปกป้องของ สารกันแดดนะครับ เอส พี เอฟ เท่าไหร่ปกป้องได้เท่าไหร่ ซึ่งค่า เอส พี เอฟ สามสิบเนี่ยก็คือเป็นค่า เอส พี เอฟ ที่ ที่ดีที่สุดอยู่แล้วนะครับอ่าห้าสิบ ก็แตกต่างกันนิดหน่อยนะฮะ เรียบร้อยนะครับ ก็จบลงสั้นๆ <laughs> cleanser แล้วก็ day cream แป๊บเดียวเองนะครับ ประมาณ สิบ นาทีจริงๆด้วยนะฮะ ก็ ไม่เป็นไรนะครับเราพูดกันสั้นๆนะก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้า พักผ่อนสัปดาห์นี้พักผ่อนนิดหน่อยสัปดาห์หน้าเดี๋ยวเรามาเนื้อหาเข้มข้นกันนะทีนี้สัปดาห์หน้านะครับ ก็วันเสาร์จะตรงกับวันที่ สิบห้า กันยายน ซึ่งก็จะตรงกับงานนี้ งาน ดับเบิลยู เอ จี นะครับ ก็ ไลฟ์สดของอ่อนเยาว์นิยามใหม่นะครับ เราก็จะไม่ไปชนกับงาน ดับเบิลยู เอ จี นะครับ เราก็จะเลื่อนออกไปหนึ่งวันนะครับ จะไปไลฟ์เป็นวันอาทิตย์ที่ สิบหก กันยายน สามทุ่มตรงเหมือนเดิม นะครับ เราก็สัปดาห์หน้าก็อย่างที่บอกไปในตอนต้นนะนั่นก็คือเราจะมาคุยกันถึงเนื้อหาอย่างเดียวล้วนๆเลยก็คือวิธีใช้ชุด Luminesce Basic สี่ ชิ้นนั่นเองนะครับว่าเราจะใช้อย่างไรให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีนะครับ ใช้อย่างไร ให้เกิดผลไม่พึงประสงค์ให้น้อยที่สุด ทีนี้ผลไม่พึงประสงค์มันมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาดูกันนะฮะเสร็จแล้วก็ชุด Luminesce สี่ชิ้นเนี่ย ชิ้นไหน ที่มีโอกาสที่จะเกิดผลไม่พึงประสงค์ในการใช้งานอะไรบ้างนะครับแล้วก็เพราะอะไรมันถึงได้เกิดอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันเป็นข้อๆไปเลยนะฮะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถ เข้าใจนะครับถึงหลักการทำงานของแต่ละตัวแล้วก็เข้าใจว่าถ้าลูกค้าไปใช้แล้วเนี่ยมันมีอะไรเกิดขึ้นแล้วจะต้องแก้ยังไงมันเป็นเพราะอะไรจะต้องแก้ยังไงนะฮะเราจะอธิบายอย่างมีหลักการทางวิทยาศาสตร์นะครับก็เนื้อหาเข้มข้นน่าสนุกทีเดียวทีนี้ก็สัปดาห์หน้านะครับมันเป็นเรื่องของค่อนไปทางเนื้อหาทางปฏิบัติก็ ถ้าท่านที่มีข้อสงสัย ใช้งานแล้วมีปัญหานะครับลูกค้าใช้แล้วมีปัญหาอยากทราบวิธีแก้อยากได้คำอธิบายนะครับอยากได้วิธีใช้เฉพาะตัวเพราะว่าผิวหน้าแต่ละคนจะไม่เหมือนกันปัญหาแต่ละคนก็จะแตกต่างกันไปเตรียมคำถามไว้เลยนะแล้วก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ยเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับว่า รายละเอียดมันเป็นยังไงบ้างนะฮะทีนี้ก่อนจบเดี๋ยวเรามาเกริ่น เนื้อหานิดนึง <laughs> เวลาเหลือเยอะ <laughs> คุยกันสั้นๆนะฮะก็ อย่างนี้นะครับก็ในเรื่องของอันนี้จะเป็นสรุปวิธีใช้ชุด Luminesce ทั้งหมด ว่าเราจะใช้อะไรกันตอนไหนบ้างนะครับทีนี้ก็ ตอนกลางวันเช้ามาเราก็ล้างหน้าด้วย cleanser แล้วก็บำรุงด้วยเซรั่ม กลางวันก็ใช้ day cream นะครับ day cream ก็ปกป้องผิวจากแสงแดดเก็บความชุบ ชุ่มชื้นผิวนะครับด้วย day cream ตอนกลางคืนตกเย็นเรากลับถึงบ้านแล้วก็ล้างหน้าด้วย cleanser นะฮะก็ cleanser ตรงนี้นะครับ ล้างหน้าด้วย cleanser เสร็จแล้วก็เหมือนเดิมก็บำรุงด้วยเซรั่ม จากนั้นก็ ซ่อมแซมบำรุงผิวในตอนกลางคืนนะครับด้วย Night Repair ซึ่งพูดถึงในสัปดาห์ที่แล้วปิดไฟเข้านอนนะครับ เรียบร้อย ทีนี้ก็การใช้งานทั่วไปก็มีคนจำนวนไม่น้อยนะครับที่สามารถใช้ชุด Luminesce สี่ชิ้นพร้อมกันมาถึงเปิดเลยสี่ชิ้นใช้เลย นะครับโดยที่ไม่มีปัญหาอะไรเลย อ่าก็ เรียกว่า น่าจะครึ่งต่อครึ่งนะครับที่ใช้ได้นะครับแต่ว่า ส่วนที่เหลืออีกครึ่งหนึ่งก็ไม่น้อยนะฮะก็เป็นคนที่แน่นอนนะเป็นคนที่ มีผิวที่บอบบางนะครับมีผิวที่มีปัญหามาก่อนระคายเคืองง่ายนะครับเมื่อใช้งานสี่ชิ้นพร้อมกันก็เกิดผลลัพธ์ที่ไม่พึงประสงค์นะรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาพบกันใน วันอาทิตย์ที่สิบหกกันยายนนี้นะครับโอเคตอนนี้เดี๋ยวขอเช็คหน่อยว่ามี คำถามอะไรหรือไม่นะครับ โอ้เงียบสนิท <laughs> ไม่มีอะไรเลย โอเคมีคนดูอยู่สามคน เดี๋ยวนะครับขอดูนิดนึง ไม่น่าจะมีปัญหาเพราะว่าไม่มีคนดู มีคนดูอยู่แค่สามสี่มาแล้วสี่มาอีกคนหนึ่งเย่ แต่อาจจะดูโดยที่ไม่ได้คลิกก็ได้นะครับดูหมายถึงว่าเวลาดูไลฟ์เนี่ย ถ้าเราเลื่อนมาเจอเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วเราเปิดเสียงเราก็ได้ยินเสียงนะฮะถ้าแบบนั้นก็ไม่ขึ้นว่ามีคนกำลังดูอยู่แต่ถ้าเกิดว่าคลิกเข้ามาเลยเนี่ยเราก็จะเห็น ตอนนี้ก็เหลือสามเนาะก็คงไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็วันนี้ก็สั้นๆสบายๆนะครับแล้วก็ เดี๋ยวสัปดาห์หน้านะครับเราก็จะมาคุยกันในเรื่องของรายละเอียด วิธีใช้นะครับชุด Luminesce สนุกแน่นะครับสัปดาห์หน้า โอเค เดี๋ยวฟังเพลงไปก่อนนิดนึงนะครับเผื่อจะมีใครมีคำถาม